มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดข้าวเม่ากว่าสิได้เป็นข้าวเม่านิ่มๆอ่อนๆออกมาให้เฮากินนี่ เพิ่นเฮ็ดแนวใดว่าซั่น เอา สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ก็คือจั่งเห็นนี่ล่ะจ้า บางคนก็สิบอกว่ายายหนิง แม่นเอาข้าวเปลือกอยู่ในเล้าติมาตำให้ไทข่อยกินเป็นข้าวเม่า บ่แม่นเลยจ้า พี่น้องสังเกตเบิ่งเม็ดข้าวเด้อจ้า อันนี้สิเป็นข้าวกลางแก่กลางอ่อนนะคะ ข้าวที่สำหรับทำข้าวเม่าจะเป็นข้าวเหนียว ช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียว กข 22 กลางแก่กลางอ่อน เม็ดข้าวก็สิออกประมาณว่าสีกล้วยกำลังสิสุกนี่ล่ะพี่น้อง เขียวแน่เหลืองแน่จั่งซี้นะ เม็ดงามอยู่แต่ละ เพิ่นก็เอามาคั่วตะแล่นตะแล่น เพิ่นก็สิมีคนตรวจเช็คคุณภาพข้าวว่าคั่วแล้วแล้วนี่ ประมาณนี้ได้ไป เอาบี้ออกมาแล้วเนี่ยมันอ่อนไป มันหอมไป คันสิถิ่มไว้โดนก็บ่ได้เด้พี่น้อง เป็นข้าวตอกแตกหมด แล้วก็แข็งพร้อมจั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นการคั่วข้าวเม่าสิแข็งหรือสิอ่อนก็สิขึ้นอยู่กับคนคั่วพร้อมจั่งซี้นะ โตข่อยเองข่อยก็เข้ามาเบิ่ง แล้วก็เข้ามาตรวจเช็คคุณภาพ เข้ามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำเพิ่นอยู่เรื่อยๆนั่นล่ะจ้าพี่น้อง ช่วงใดที่ข้าวทรงอันนี้แน่ ข่อยก็เข้ามาเบิ่งมันเป็นจั่งใด ปรึกษาหารือกันจั่งซี้เลยจ้า ก่อนที่ยายหนิงจะเอาไปขายนะคะ เพิ่นก็สิคันได้ที่แล้ว เพิ่นก็สิกวาดออกจากกระทะ ใส่กาบบักพร้าวอยู่ในมือล่ะจ้า เพราะว่าสิใส่ไม้พายหรือสิใส่ซ้อนบ่ได้เด้ มันบ่ถนัดเนาะ กาบบักพร้าวแล้วแล้วเพิ่นก็กวาดใส่เข่งจั่งซี้ เพิ่นก็เอามาเทใส่ผ้าแยง ผู้อันมาแล้วแล้วก็เอาไปอันใส่กระทะแทนโตที่เพิ่นตักออกมานั่นล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดวนเวียนกันอยู่พอปานนี้ จนว่าข้าวแล้ว จนว่าเบิดพุ้นล่ะจ้า อันนี้ก็สิตากไว้จนว่าให้เซาเย็นเซาฮ้อนพุ้นล่ะไป ค่อยสิเอาไปในขบวนการต่อไป อันนี้ก็สิพามาเบิ่งหม่องเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้า บัดนั้นว่าใส่เตาฟืน ก็เตาฟืนอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง มันก็จั่งสิมีความหอม แล้วระดับไฟน่ะ เพิ่นก็จะควบคุมได้ง่ายจั่งซี้นะ อันนี้ก็สิเป็นโรงงานเลยเด้อจ้า บ่แม่นว่าเฮ็ดไกลๆกาๆเด้ เพิ่นก็เฮ็ดจนว่าเป็นอาชีพชั่วลูกชั่วหลานมาพี้ล่ะ แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดกันทุกปีจากช่วงเดือนกันยาถึงช่วงเดือนพฤศจิกา ก็สิเป็นช่วงข้าวนาปีแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเข้าช่วงข้าวดอแล้วก็ข้าวใหญ่จั่งซี้นะ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นกรรมวิธีในการตำข้าวเม่าจ้า หลังจากที่คั่วได้เสร็จสรรพเรียบร้อย ตากจนว่าเย็น เพิ่นก็สิเอามาใส่ขั้นตอนสี บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า กะเทาะเปลือกออก แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็จะเอามาตำให้อ่อนแบบนี้เลยจ้า ขั้นตอนการตำก็สิเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่เฮ็ดให้ข้าวอ่อน ข้าวหอม ก็สิเป็นขั้นตอนนี้ล่ะจ้า เพราะว่าเป็นการนวดข้าวเด้ การตำเพิ่น เพิ่นก็สิ แต่กี้เพิ่นก็สิใช้คนตำ ตอนนี้ก็พัฒนาแล้วจ้า ทุกอย่างมันจั่งสิทันกินทันอยากเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากตำแล้วเพิ่นก็สิเอามาสี สีเฮ็ดหยังอีกว่าติ สีเป่ากากเป่าโตที่ เป็นเม็ดหักเม็ดแตกออกจั่งซี้นะพี่น้อง ก็สิเอามาฝัดอีกรอบหนึ่ง จั่งสิได้เม็ดข้าวงามๆ แบบนี้เลย จะแม่นงามคักซะพี่น้อง หลายๆ คนถามยายหนิง เอาสีเขียวๆ มันเป็นสีของข้าวบ่ยายหนิง ก็มีการใส่สีผสมอาหารด้วยนะคะ ในช่วงขั้นตอนของการตำ บอกกันตรงๆ เลยนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เพื่อทำให้สีสันน่ากินและสวย หลังจากนั้นก็เอามาแพ็คเป็นสุญญากาศแบบนี้เลยจ้า